สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันชาแนลนะ มาอีกแล้วนะคะนะ วันนี้ซาร่า นะเข้าสวน ดูสิความที่เดี๋ยวนะคะ เอาละค่ะ ความที่ซาร่านะ ต้นไม้ใน บ้านปลูกผักนะที่บ้านเนี้ยที่ปลูกผักนะคะ เขาเรียก greenhouse นะ แล้วก็ ความที่ใบไม้มันเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยเพื่อนๆนะ แล้วก็มันแน่นจัดแล้วมันก็อยู่ในสุดๆอย่างเงี้ยซาร่าก็มองไม่เห็นนะ พยายามแหวกแล้วอะไรกันแล้วนะคะแหวกดู พลิกซ้ายพลิกขวาหรือตรงนู้นตรงนี้นะ ก็ยังไม่เห็นนะคะ แล้วก็มาดูเมื่อวานนี้ ดูให้ดูก่อน โอ้โห เพื่อนๆ ดูแหวกมันอยู่ข้างในสุดเลยนะ นี่มันเริ่มแก่นี่ เนาะโอ้โหดูสิเพื่อนๆ ดูแขน แขนซาร่า นะ แขนซาร่ากับไอ้นี่นะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ นี่ แขนซาร่ากับไอ้นี่นะผิดกันเลยเพื่อนๆดูสิ นะคะโอ้โหดูดิ ใหญ่มาก นะคะมะระเขาไปซ่อนอยู่ด้านในสุดเลยนะ แต่นี้ซาร่าจะเอาเมล็ดมันนะคะ ดูสิดูสิ เนาะ ดูสิ แขนซาร่ากับมะระนะ โอ้โห แขนเล็กไปเลยนะจ๊ะ นี่นี่นี่ แขน นะคะ แล้วก็อีกลูกหนึ่ง นะซาร่าก็ไปรื้อมาอีกแหละ แต่แทนแตงกวาค่ะ โอ้โห แก่นะ แต่ซาร่าจะมาตำแตงนะคะเพื่อนๆ เนาะเดี๋ยวเราจะลองดูมาตำแตงกันนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามีผลผลิตอะไรบ้างของครัวเรือนอะไรเราบ้างเนาะ นะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากช่องทีนะคะเนาะมาดูกัน ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วค่ะ เนาะ นี่ให้ดูนะ แตงกวาที่เราปลูกนะคะ ลูกใหญ่เลยนะเขาแก่แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาจะลองมาทำตำแตงดูนะ แล้วถ้าเกิด สีมันไม่สวยมันขาวไป เดี๋ยวซาร่าจะใช้แตงกวาอ่อนนะ ที่เราเก็บมาแล้วมาผสมกันนะคะเนาะเดี๋ยวขอไป หั่นก่อนเนาะ เอาละค่ะ มาเรามาตำแตงกันนะ นี่ เราตำพริกนะพริกไปแล้วนะเพื่อนๆไม่ได้ตำให้ดูเนาะ เนาะแล้วก็ใส่ น้ำตาลปี๊บไปเลยนะคะ จะกินกับไอ้นี่นะ แล้วก็ ผงนัว นะใส่ผงนัวไปแล้ว แล้วก็ มะเขือเทศ เราปลูกเองนะ แตงของเราปลูกเองนะมะเขือเทศก็เราปลูกเองนะคะ เนาะแล้วก็ตามด้วย <coughs> ปลาร้าของเรา นะปลาร้าของเราทำเองนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมเอ่ยปลาร้าเราต้มเองทำเองนะ เนาะ อุ้ยหอมหอม ใส่ไปเลย เนาะ หอมมาก นะคะ แล้วก็ มะขามเปียก นี่มะขามเปียกของเรานะ ใส่เลยนะคะ ใส่ไปเลย นะคะแซ่บๆเลยนะเดี๋ยวจะกินกับหมูทอด น้ำปลา ใส่เลย แซ่บๆ กลิ่นหอมชุยเลย หอมปลาร้าที่เราต้มเองเนาะ มะนาวบีบไป เข้าปุ๊บหอมหอม เลยมะนาว เพื่อนๆกลืนน้ำลายอีกแล้ว แซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ เห็นไหมเอ่ย กลิ่นปลาร้าหอมมาก ชิมก่อน น้ำตาลยังเกาะข้างอยู่ อร่อยอร่อยอร่อย ใส่ไปเลย แตงกวาของเราอีกแล้วในสวนเราอีกแล้ว เนาะ น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ ซาร่าจะไม่ชอบตำแตง ใช้แตงสับนะ ซาร่าชอบหั่นบางๆอย่างนี้นะ แล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาจะทำให้น้ำมันเยอะ แล้วก็ จะทำให้มัน เป็นเศษน่ะ เยอะไป ซาร่าก็เลยชอบทำอย่างเงี้ย แซ่บๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เนาะ นี่ ยกให้ดู ใส่จานเลย เอาจานนี้แหละ จานนี้แหละ ปลาร้าเราหอม ปลาร้าเราทำเองนะจ๊ะ เป็นไง แซ่บมาก ขอบอกว่าแซ่บ เพื่อนซาร่าที่เคยมากินข้าวนะ เขาไม่ชอบกินตำแตงนะ ไม่ชอบกินตำแตง แต่เขามากินตำแตงของซาร่านะ เขาติดใจเลย เพราะตำแตงของเรานะ กรอบเพื่อนๆ แตงของไทยเนี่ยกรอบกรอบนี่ โอ้ย มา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  มาชิมให้ดูมา มา กินตำแตงกันจ้า ดูซิดูซิดูซิ เนาะ โอ้ยสีสวยงามนะจ๊ะ นี่ตำแตง มะเขือเทศ นี่ น่ากินไหมเอ่ย โอ้ยยั่วยั่วยั่วเลยนะตำแตงจ้า โอ้ยแซ่บ สุดยอด ตำแตงยั่วๆเลย สุดๆ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวซาร่าจะทอดหมูแล้วก็จะทานข้าวและรอบเย็นเนาะนะคะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ <coughs> กดติดตามกดไลค์ซาร่าด้วยนะ เนาะอย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะ อยู่กับซาร่าก่อนนะคะ เป็นกำลังใจกันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายนะคะ